วันนี้เราอยู่กันในบทที่ 4 รูปเลขาคณิต วันนี้ครูจะพานักเรียนมารู้จักกับแกนสมมาตร รูปที่มีแกนสมมาตร และรูปที่มีแกนสมมาตรหลายแกนนะคะ นักเรียนคะ เดี๋ยววันนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ว่ารูปใดบ้างนะคะที่มีแกนสมมาตร แล้วก็รูปใดบ้างที่ไม่มีแกนสมมาตรแล้วแกนสมมาตรสามารถมีได้หลายแกนหรือเปล่า วันนี้ครูจะพานักเรียนมารู้จักกับคำว่าแกนสมมาตรกันก่อน นักเรียนคะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าแกนสมมาตรหลายๆแกนในรูปเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ไหม ครูจะพานักเรียนมารู้จักกับแกนสมมาตรก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนมาดูรูปเหล่านี้ว่ามีแกนสมมาตรหรือไม่ เริ่มที่ นี่เลยค่ะ ลูกศรอันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพับในแนวนี้ นะคะ แล้ว ทำให้รูปทาบแนบสนิทกันได้พอดีเนี่ย แสดงว่าเส้นพับเส้นนั้นคือแกนสมมาตร แต่ถ้าเราพับแนวนี้นะคะ มีส่วนที่เกินออกมาเห็นไหมคะ มันทับกันไม่สนิทพอดี แต่ถ้านักเรียนพับทางนี้ นะคะ เดี๋ยวนะ ถ้านักเรียนพับทางนี้นะคะ เห็นไหมคะว่า ลูกศรของเราเนี่ยทับกันได้สนิทพอดี แสดงว่า เส้นที่เป็นเส้นอยู่ตรงนี้นะคะ นี่รอยพับของเรานะคะ ที่ทำให้ รูปนี้เนี่ยทับกัน ได้สนิทพอดี ตรงนี้นะคะเราเรียกว่าแกนสมมาตรนะคะ นี่แสดงว่ารูปนี้มีแกนสมมาตรอยู่1แกน นะคะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไป อันนี้นะคะ นักเรียนดูอันนี้นะคะ อันนี้นะคะ ถ้าครูพับมาทางนี้ นะคะ ก็จะเกิดรอยพับใช่ไหมคะ ที่ทำให้ รูปนี้เนี่ย ทาบกันได้สนิทพอดีนะคะ นี่ เกิด1แกนนะคะ ทับกันสนิทพอดี แล้วถ้าครูพับทางนี้ ปึ๊บ มันก็ยังทับกันได้สนิทพอดีใช่ไหมคะ ดังนั้น นี่มีนี่อีก1แกนนะคะ รอยพับที่เกิดขึ้นนะคะ นี่แสดงว่ารูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกนคะเนี่ย1แกน 2แกนนะคะ ก็คือแนวนี้รูปนี้มีแกนสมมาตรนะคะ แล้วก็มี2แกนด้วยนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูรูปนี้นะคะ เป็นรูปเสี้ยวหนึ่งของวงกลมนะคะ ก็คือเศษ1ส่วน4ของวงกลม หายไปนะคะ ถ้าครูพับแบบนี้ปุ๊บ นี่ มันทำให้รูปเนี่ยแนบสนิทกันพอดีนะคะ ทับกันได้สนิทพอดี เส้นรอยทับก็คือตรงนี้นะคะ ดังนั้นตรงนี้คือแกนสมมาตรนะคะ รูปนี้มีแกนสมมาตรอยู่1แกนนะคะ เพราะว่าถ้าครู ทับไปทางอื่นนะคะ นี่มาทางนี้ปุ๊บ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ มันก็ไม่มีทางไหนเลยที่ทาบกันได้สนิทพอดีนะคะ นี่ทางนี้ก็ไม่ได้นะคะ โดยที่รูปนี้เนี่ยก็จะมีเพียงแค่เส้นนี้เส้นเดียวนะคะ ที่เป็น แกนสมมาตรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปต่อไปนะคะ รูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ ครูพยายามที่จะพับแล้วนะ ไม่ว่าจะพับไปทางนี้นะคะ มันก็ไม่ทาบสนิทกันพอดีใช่ไหมคะ ครูพับไปทางนี้นะคะ มิดเลยนะคะ ทางนี้มิดเลยแต่ว่ามันไม่ได้ทาบกันสนิทพอดีนะคะ ดังนั้น รูปนี้นะคะ เป็นรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเหลืออีก2รูปนะคะให้นักเรียนดูรูปนี้นะคะ รูปนี้นะคะ ครูพับทางนี้ปึ๊บ นี่ พับทางนี้นะคะ เห็นทางนี้มันทับกันสนิทพอดีก็จริง แต่ว่านักเรียนดูทางนี้ นี่ มันไม่สนิทใช่ไหมคะ มันมีรอยตรงนี้นะ มันทับกันไม่ได้สนิทพอดี แล้วถ้าครูพับมาทางนี้ล่ะ ปึ๊บ เกือบเลยนะคะ เกือบเลยใช่ไหม แต่ว่า สนิทไหมคะเนี่ย ตรงนี้สนิทไหม ไม่สนิทนะคะ ทับกันไม่สนิทพอดีนะคะ มีรอยที่เป็นส่วนเกินออกมานะคะ ดังนั้นรูปนี้เองก็ไม่มีแกนสมมาตรเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวครูเตรียมอันนี้มาเป็นอันสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนดูรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ นะคะ ถ้าเราพับแนวนี้ เราพับแนวนี้นะคะ ฮึบ นี่ เกิดเส้นนะคะ เกิดรอยพับเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้ ทับกันสนิทพอดีนะคะ ดังนั้นเส้นนี้นะคะ รอยพับที่เกิดขึ้นนี้ก็ไม่ใช่แกนสมมาตรนะคะ ลองพับไปทางนี้สิ ปึ๊บ นี่ ก็ไม่สนิทใช่ไหมคะ นี่ ดังนั้นรูปนี้นะคะเดี๋ยวลองไปทางนี้อีกทางหนึ่ง มุมชนมุมเลยนี่ สนิทไหมคะ อันนี้สนิทไหม นี่นะ มีส่วนเกินออกมานะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ดังนั้นรูปนี้ ไม่มีแกนสมมาตรนะคะ อันนี้ไม่มีแกนสมมาตรนะคะ นักเรียน อันนี้ก็ไม่มีแกนสมมาตร นะคะ อันนี้ก็ไม่มีแกนสมมาตรนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ ที่ไม่มีแกนสมมาตร ยังมีรูปอื่นๆอีกมากมายที่ไม่มีแกนสมมาตรนะคะ ส่วนอันนี้มีแกนสมมาตร1แกนนะคะ ส่วนนี้หายไปนะ มีแกนสมมาตร1แกน อันนี้เป็นตัวอย่างของแกนสมมาตร2แกนนะคะ อันนี้มีแกนสมมาตร1แกนนะคะ บางคนสงสัยว่าครูคะอันนี้มันมี2แกนจริงไหม แล้วถ้าเราพับทางอื่นล่ะ นี่ รูปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าทางนี้กับทางนี้ยาวเท่ากันเนี่ย มันจะต้องมีมากกว่า2แกนแน่นอนนะคะ นี่ แต่ว่าบังเอิญว่ารูปนี้มันไม่เท่ากัน เห็นไหมคะ มันจะมีรอยที่ ไม่สนิทกัน เห็นไหม ดังนั้นเส้นนี้ก็จะไม่ใช่เส้น ไม่ใช่แกนสมมาตรนะคะ ถ้าพับอีกทางนึง นี่ มันก็ยังมีส่วนที่เกินออกมานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ารูปนี้นะคะ ทางนี้กับทางนี้ยาวเท่ากันเนี่ย อาจจะเกิดได้4แกนเลยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดพร้อมๆกัน แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราไปรู้จักกับแกนสมมาตรกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะ แบบฝึกหัดหน้า 96 มีอยู่ทั้งหมด 6 ข้อนะคะ เดี๋ยวเราทำพร้อมกัน 4 ข้อ เดี๋ยวนักเรียนลองมาดูนะคะ เขาบอกว่าถ้าพับตามรอยปะรอยพับเป็นแกนสมมาตรหรือไม่ นักเรียนลองดูข้อ 1 นะคะ ข้อนี้ รูปนี้ถ้านักเรียนพับตามรอยปะตรงนี้นักเรียนคิดว่า รอยพับนี้เป็นแกนสมมาตรได้ไหมคะ บางคนก็อาจจะลองพับแบบฝึกหัดของตัวเองดูนะคะ ว่ามันทาบกันหรือเปล่า ข้อนี้นักเรียนดูสิคะว่าเป็นไหม ถ้าเป็นตอบว่าเป็นนะคะ ถ้าไม่เป็นตอบว่าไม่เป็นนะคะ ข้อนี้เป็นไหมเอ่ย ข้อนี้ เป็นนะคะ รอยพับเป็นแกนสมมาตรนะคะ นักเรียนก็ตอบไป นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อ2 ข้อ2ของเรารูปนี้นักเรียนคะ ถ้าจะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยมีวิธีการสังเกตก็คือบริเวณนี้นะคะ กับบริเวณข้างบนเนี่ยจะต้องมีลักษณะที่คล้ายกันนะคะ แต่ว่าข้อนี้ถ้าพับมาปุ๊บตรงนี้เหลือแน่เลยใช่ไหมคะ ดังนั้น รอยพับนี้เป็นแกนสมมาตรไหมคะ รอยพับ ไม่เป็นแกนสมมาตรนะคะ ไปดูข้อ3 ข้อ3รูปนี้นะคะ ถ้าจะเป็นแกนสมมาตรได้นะทางซ้ายกับทางขวาจะต้องเหมือนกันทุกๆประการเลยนะคะ ดังนั้นดูแล้วรูปร่างของมันเป็นไหมเนี่ยรอยพับนี้ รอยพับ เป็นแกนสมมาตรนะคะ ไปข้อต่อไป อ้าวครูข้ามข้อ4ไปนักเรียนคะ เดี๋ยวนักเรียนลองไปดูข้อ4นะข้อ4ของนักเรียนเป็นหรือไม่เป็นนะคะเป็นตอบเป็น ไม่เป็นตอบไม่เป็นนะคะแล้วก็ข้อ5กับข้อ6ด้วยนะคะให้นักเรียนทำเองนะคะดังนั้น ครูลืมใส่ข้อ4ไปงั้นครูแถมให้นักเรียนนะคะก็คือให้นักเรียนทำเองข้อ4ข้อ5แล้วก็ข้อ6เดี๋ยวเราไปดูหน้า97พร้อมกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดหน้า97นะคะในแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะเขาบอกว่าให้เรากากบาทนะคะในช่องสี่เหลี่ยมใต้รูปที่ไม่มีแกนสมมาตรและให้เราขีดถูกนะคะในช่องสี่เหลี่ยมใต้รูปที่มีแกนสมมาตรพร้อมทั้งเขียนแกนสมมาตร1แกนเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ข้อ1นะคะถ้า เส้นที่ครูลากออกมาเนี่ยแล้วทำให้ทางซ้ายกับทางขวาเนี่ยเท่ากันทุกประการ หมายความว่าเส้นเส้นนั้นเนี่ยคือแกนสมมาตรนะคะเดี๋ยวเราลองเขียนก่อนก็ได้นะคะลองลากดูก่อน นะคะถ้าครู คิดว่าเส้นนี้เป็นแกนสมมาตรครูลากปุ๊บ ทางนี้กับทางนี้จะต้องเท่ากันทุกประการนะคะนักเรียนว่ามันเท่ากันไหมคะ ถ้าเท่ากันแสดงว่ารูปนี้มีแกนสมมาตรนะคะแล้วก็รูปนี้ไม่ได้มีแค่แกนเดียวใช่ไหม มีทางอื่นอีกนะคะทางนี้ก็ใช่นี่แกนสมมาตรเหมือนกัน ทำให้ ทางซ้ายกับทางขวาเท่ากันนะคะดังนั้นรูปนี้มีแกนสมมาตรหลายแกนมากเลยนะคะแต่เขาบอกว่าให้เราลากแค่1แกนรูปนี้มี แล้วรูปที่2คล้ายกับตัวอย่างที่ครูยกให้นักเรียนดูเลยนะคะแกนสมมาตรของเราอยู่ตรงไหนคะเนี่ย นี่ผ่าลงมานี่ใช่ไหมคะทำให้ทางซ้ายกับทางขวาเท่ากันนะคะดังนั้นรูปนี้ก็มีแกนสมมาตรเหมือนกัน แล้วลองดูสิคะข้อนี้ข้อ3มีไหมคะเนี่ย ถ้าครูลากลงมาอย่างนี้แบ่งเท่ากันไหม เท่าแล้วถ้าครูลากไปทางนี้ล่ะคะ เท่าไหมคะ เท่ากัน แล้วก็ถ้าครูลากทางนี้ล่ะฟืบ ทางนี้ก็เท่ากันดังนั้น ข้อนี้ก็ มีแกนสมมาตรเหมือนกันแล้วก็มีถึง3แกนเลยนะคะ ข้อ4มีไหมคะ มีไหมเอ่ยข้อ4ข้อ4ลองมองดูสิ ถ้าลากทางนี้นี่เท่าไหม ไม่เท่านะคะ แล้วถ้าลากทางนี้ล่ะ ก็ไม่เท่านะคะลากแนวนี้ล่ะเท่าไหมไม่เท่า อย่างนี้ล่ะ ไม่เท่าดังนั้นรูปนี้ ไม่มีนะคะข้อ5 6 7 8 9ให้นักเรียนลองทำเองค่ะ ค่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูหน้านี้กันนะคะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดหน้า 98 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า รูปที่กำหนดให้เนี่ย เป็นรูปอะไร แล้วก็ให้เราเติมชนิดของรูปหลายเหลี่ยมนี้ พร้อมทั้งกำหนดแกนสมมาตรด้วยนะคะ อันนี้ชื่อเรื่องคือ รูปที่มีแกนสมมาตรหลายแกนนะคะ หลายแกนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 รูปที่กำหนดให้เป็นรูปอะไร นักเรียนลองดูสิคะ รูปนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยม 1 2 3 นะคะ รูปนี้เป็นรูป สามเหลี่ยมนะคะ อันนี้ก็เขียนว่าสามเหลี่ยม มาดูรูปสามเหลี่ยมนะคะ จะมีแกนสมมาตรเท่าไหร่บ้าง รูปสามเหลี่ยมรูปแรก ถ้าไปแนวนี้ ได้ไหมคะ ไม่ได้เนอะ แนวนี้ ก็ไม่เท่านะคะ แนวนี้ล่ะ ก็ไม่เท่านะคะ แล้วถ้าแนวนี้ล่ะคะ ถ้าแนวนี้ทำไมคะ เท่านะคะ ดังนั้นแนวนี้ได้นะคะ วิธีการเขียนนะคะ ให้นักเรียนเขียนเป็นเส้นปะ เอาไม้บรรทัดทาบเลยแบบนี้ นี่เราจะเขียนแนวนี้ใช่ไหม เราก็เอาไม้บรรทัดทาบไว้ แล้วก็ ลากเส้นปะแบบนี้นะคะ อุ้ย สร้างแกนสมมาตรขึ้นมานะคะ นี่ ทำไมของครูไปอย่างนี้ล่ะ ได้แกนสมมาตรแล้วนะคะ คราวนี้เราก็ตอบไปเลยว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้มีแกนสมมาตร1แกนนะคะอ่ะไปดูรูปต่อไปว่ามีแกนสมมาตรกี่แกนนะคะ ถ้าครูลากทางนี้แน่นอนซ้ายขวาเท่ากัน ได้แล้ว1เส้นนะ แล้วถ้าครูลากทางนี้ล่ะคะ ทางนี้กับทางนี้ก็เท่ากันได้2เส้นแล้วนะ ถ้าครูลากทางนี้ล่ะ ก็ซ้ายกับขวาเท่ากันดังนั้นข้อนี้นะคะ รูปที่2มีแกนสมมาตรกี่แกน 3แกนนะคะ พร้อมทั้งลากแกนสมมาตรนะ ปึ๊บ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 1 2 3นะคะ ได้3แกนนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปอันนี้ ถ้าเราลากแนวนี้ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ทางนี้ล่ะไม่ได้เหมือนกัน แต่ทางนี้ทำไมคะเนี่ย ทางนี้ได้นะคะได้1แกนนะเดี๋ยวเราไปดูข้อ2กันต่อนะคะ ข้อ2นะคะรูปที่กำหนดให้เป็นรูปกี่เหลี่ยมคะเนี่ย สี่เหลี่ยม นะคะรูปสี่เหลี่ยมรูปแรกมีแกนสมมาตรกี่แกน ถ้าตัดทางนี้ เดี๋ยวนะตัดทางนี้ฟึบ ได้1แล้วนะทางนี้ล่ะ2ทางนี้3ทางนี้4นะคะดังนั้นรูปนี้มีกี่แกนคะเนี่ย มี4แกนนะคะนักเรียนก็ลากเลย1แกน2แกน3แกน4แกนนะคะไปดูรูปที่2อันนี้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมมีกี่แกน พับทางนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เนอะไม่ทาบนะคะ ดังนั้นจะได้แกนนี้1แกนใช่ไหม แล้วก็แกนนี้อีก1แกนได้2แกน รูปต่อไปรูปนี้แนวนี้นะคะไม่ได้ใช่ไหม แนวนี้ก็ไม่ได้แนวนี้ก็ ไม่ได้ดังนั้นรูปนี้ได้ แกนเดียวก็คือตรงนี้ นะคะ1แกน ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูข้อ3ค่ะ ข้อ3เป็นรูปกี่เหลี่ยมคะนักเรียน เป็นรูป ห้าเหลี่ยม เดี๋ยวครูพาทำรูปแรกนะคะอีก2รูปให้นักเรียนทำเอง รูปแรกถ้าเรา พับตามแนวนี้ก็ไม่ได้นะคะ พับแนวนี้ ก็ไม่ได้นะคะพับแนวนี้ ก็ไม่ได้นะคะดังนั้นได้แนวเดียวก็คือ แนวนี้นะคะทำให้ซ้ายกับขวาเท่ากันนะคะ มี1แกน ส่วนข้อนี้กับข้อนี้นะคะให้นักเรียนลองทำเองเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าสุดท้ายของวันนี้นะคะหน้า99นะคะ ให้นักเรียนเขียนแกนสมมาตรและเติมจำนวนแกนสมมาตร มาเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะคะ สัก3ข้อ ข้อที่1นี่รูปเพชรรูปเพชร ข้อที่1นะคะถ้าครูลากทางนี้นะคะไม่ได้แน่นอนใช่ไหม ถ้าครูลากแนวนี้ล่ะ ก็ไม่ได้นะคะแนวนี้ล่ะ ก็ไม่ได้แนวที่ได้แน่ๆเลยคือ นี่ใช่ไหม ทำให้ซ้ายกับขวาเท่ากันทุกประการนะคะ ดังนั้น ข้อนี้มีแกนสมมาตร 1 แกน นะคะ เดี๋ยวเราไปดู ข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 เดี๋ยวครูพาทำ3ข้อพอนะคะ ข้อ 6 นะคะ ถ้า เราตัดตรงนี้โชะไม่ได้แน่นอนนะคะ แต่ถ้าเราตัดตรงนี้ล่ะ ได้ไหมคะ ได้แล้ว1นะคะ แล้วถ้าครูตัดตรงนี้ นี่ให้ลงมาอย่างนี้เลย นี่ได้ไหมคะ ได้นะคะ แต่ถ้าตัดทางอื่นเนี่ยไม่ได้แล้วนะ ทางนี้ก็ไม่ได้ แบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ ดังนั้นอันนี้ได้2แกนนะคะ ก็คือ แบบนี้ นะคะ แล้วก็แบบนี้ ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดด้วยนะ เดี๋ยวครูใช้ไม้บรรทัดด้วย ฮึบ อ้าว หายไปแล้ว แล้วก็แบ่ง ตรงนี้นะคะ ได้อีก1แกน นะคะ ข้อนี้มี2แกน เดี๋ยวเราไปดูอีกข้อนึงนะคะ ดูข้อ8แล้วกันนะ ข้อ8แบ่งแนวนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะ แบ่งแนวนี้ ก็ไม่ได้ แนวนี้ ก็ไม่ได้นะคะ ดังนั้นได้แนวนี้ ได้แนวนี้นะคะ1แกนนะคะ เราก็ต่อไป1แกน นะที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ วันนี้ ทั้งหมด4หน้า แต่ว่า ก็ไม่ได้เขียนเยอะนะคะ มีขีดเส้นใช้ไม้บรรทัดขีดให้ตรงนะคะ ทั้งหมด4หน้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ